วันนี้ปรากฏว่าเรื่องราวของกาโตะกับสีกาตองเป็นข่าวครับ
อ๋อ กลับมาอีกแล้วเหรอคะ
เพราะว่ามีการเรียกสอบพยานจากตำรวจกองปราบก็ได้ปรากฏตัวสำหรับคุณวิริยะพงษ์อาจหารครับหรืออุ๊บวิริยะนั่นเองครับ วันนี้มาพร้อมทนายความเพื่อให้ปากคำนะครับคดีที่นายพงศกรจันแก้วหรืออดีตพระกาโตะ แล้วก็คุณพริมวิรินทร์วิทาวรเศรษฐ์หรือสีกาตอง ที่บอกว่าเป็นข่าวก่อนหน้านี้แล้วครับมีเพศสัมพันธ์กันแล้วก็กาโตก็ใช้เงิน 600,000 บาทเพื่อปิดปาก นี่ทักษีกาตองแล้วก็มอบให้เลขาพระคนกลางด้วยนะครับซึ่งพระคนกลางตอนนี้ ยังไม่ทราบไปไหนเหมือนกันครับลอยนวลอยู่นะ วิริยะบอกนะครับว่าวันนี้มาในฐานะเนี่ยนะพยานครับ ได้รับการติดต่อจากตำรวจกองปราบปรามมาเป็นพยานนะครับรับรองเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นผมไม่ได้อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังสีกาตองแต่ประการใด แต่ในอดีตที่ผ่านมาก็เคยไปออกรายการโทรทัศน์ รายการช่องหนึ่งแล้วครับชื่อดังด้วยกันเฉยๆเท่านั้นเองไม่มีเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังชักพาหรือไม่ให้คำแนะนำแต่ประการใดครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะบอกว่าผมมาออกตัวหรือปฏิเสธอะไรก็ว่ากันไปครับแต่ข้อจริงๆก็คือว่าผมไม่ได้เป็นการชักนำหรืออยู่เบื้องหลังสีตากาตองแต่ประการใดนี่นะ ก็เป็นข่าวประมาณนี้ครับ
อ๋อ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง